พี่ชัยครับ คือว่าผมมีเรื่องอยากปรึกษาพี่ครับ
เอาจริงไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
คุณจะตื่นตระหนกไปทำไม เนี่ยคือเพื่อนสนิทฉันที่สนิทกันมาตั้งหลายปี เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอะ
พี่รับได้ไหมครับ ว่าแฟนพี่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชาย แล้วเป็นคนที่สนิทมาก แล้วบอกว่าเป็นคนที่โตมาด้วยกันนะครับ
Hello, I just come back from U S A.
ให้ให้น่าสนใจดีนะ
ผมกับถิงอ่ะเราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่คนนอกที่ไหนเลย
อ๋อ คนนี้คือคนที่คุณบอกว่าเพื่อนชายคนสนิทของคุณที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ คนนี้แหละที่ฉันชอบเล่าให้คุณฟังอะ
อืมทำไมถิงไม่เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณให้ผมฟังเลยอ่ะ
อืมช่างมันเถอะ กินข้าวด้วยกันสิ ผมเลี้ยง
ได้
ไป
เฮ้ยฟ้า คืนนี้ไปเที่ยวด้วยกันเปล่ากูนัดสาวสวยๆไว้หลายคนเลยนะ
เออ ขอโทษด้วยนะไอ้ท็อป พอดีว่ากูรอแฟนกูโทรมาอยู่อ่ะ กูมีนัดกับเขาอ่ะ
เฮ้ยมึงนี่ตลอดเลย ไปผ่อนคลายหน่อยก็ไม่ไปอดแดกแล้วมึงอะ
เออ มึงไปเถอะ ถ้าถิงรู้อ่ะถิงจะโกรธเอา กูไม่อยากทำให้ถิงต้องเสียใจไว้
ตามใจมึงแล้วกัน
เฮ้ยป่ากูกลับก่อนนะเว้ย
โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เอ๊ะ น้องฝ่ายังไม่กลับเหรอ
อ่าเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ ผมรอแฟนผมอยู่ครับหัวหน้า
อย่าลืมปิดไฟด้วยล่ะ
ครับผมทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ยอะไรเนี่ย
เร็วๆตามขึ้นมาข้างบนเลย
ถิง ไหนคุณบอกจะไปกินปิ้งย่างใช่หรอ
ขอโทษทีหนูลืมไปเลยอะ
โทรมาก็ไม่ยอมรับสาย
เร็วๆรีบปล่อยอันตีซี
เราสนิทกันหลายปีแล้ว นี่พี่กำลังจะก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวหนูเปล่า พี่กำลังลดความเป็นส่วนตัวของหนูนะ
พี่ก้าวก่ายงั้นเหรอ เพื่อนกันอ่ะพี่เข้าใจ แต่มันก็ต้องมี limit กันบ้าง
เอาน่าหนูเข้าใจแล้วหนูขอโทษนะ
อืมอืมอืม
นะนะนะ
ชอบพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นด้วยกันต่อหน้าของผม โดยที่ไม่สนใจเลยว่าความรู้สึกของผมอ่ะผมจะคิดยังไง
ถิงจำได้ปะตอนสมัยเรียนอ่ะเราไปดูหนังสยองขวัญด้วยกันบ่อยๆอ่ะคุณชอบซบอกผม
ตอนเนี้ยเธอก็มีโอ่งให้ทรงแล้วนี่
นายยังจะมาพูดอีก ตอนนั้นน่ะการบ้านนายไม่เสร็จก็ฉันไม่ใช่หรอที่เป็นคนช่วยนายทุกครั้ง
ต่อไปอ่ะผมช่วยเอง เออถิงคุณสั่งอาหารยังอ่ะแล้วเพื่อนคุณอ่ะจะดื่มอะไรหน่อยไหมเดี๋ยวผมสั่งให้
เพื่อนฉันไม่ดื่ม อาหารน่ะฉันสั่งไปแล้ว ฉันสั่งเป็นอาหารทะเลทั้งนั้นเลยมีทั้งกุ้งเผา กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งอบวุ้นเส้น ต้มยำกุ้ง เป็นของโปรดของเขาทั้งนั้นเลย
คุณไม่รู้เหรอว่าผมแพ้กุ้งอ่ะ คุณเคยใส่ใจผมบ้างไหม ไม่โกงไม่กินแล้วกลับบ้านกัน
เจขอโทษด้วยนะ
เฮ้ย ให้เกียรติกันแล้วอ่ะก็ละไว้ซะอย่าได้คืบแล้วจะเอาศอก
นี่คุณทำอะไร เราเป็นเพื่อนกันมาสี่สิบปีแล้วนะ
คุณจะคบเพื่อนอ่ะผมไม่ปฏิเสธหรอกนะ แต่คุณจัดการความเหมาะสมไม่ได้อ่ะนี่มันเกินไปถ้าคุณทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมสอนเอง ขึ้นรถไหมหรือว่าคุณจะกลับแท็กซี่เอง
ป่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น นั่นเพื่อนสนิทของฉันนะ
ถ้าผมมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงวันๆผมเล่นเกมแต่กับเขาไม่สนใจคุณคุณจะรู้สึกยังไง ใช่ คุณก็ต้องมีความรู้สึกเดียวกับผมในตอนนี้คุณอ่ะมีเพื่อนได้ผมไม่เคยห้ามคุณแต่คุณอ่ะควรมี limit ถ้าคุณมี limit พออ่ะ ผมจะไม่ก้าวก่ายเลย ผมแค่อยากให้คุณอ่ะใส่ใจผมสักนิด ถ้าผมไม่รักคุณอ่ะ ผมคงไม่ทำแบบนี้หรอก
ที่รัก ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ฉันสัญญานะว่าต่อไปเนี้ยจะใส่ใจความรู้สึกคุณให้มากกว่านี้
อืม กลับบ้านกันเถอะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ